สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ การอวยพรของพระเจ้าทำให้ชื่อเสียงของซาโลมอนเลื่องลือออกไป บางคนเชื่อโดยที่ไม่ต้องเห็น บางคนไม่เชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่10 เป็นเรื่องราวที่พระราชินีแห่งเชบาได้ยินข่าวแล้ว แต่พระนางไม่เชื่ออยากมาพิสูจน์ให้เห็นกับตา พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่10ข้อ1 เมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงได้ยินกิตติศัพท์ของซาโลมอน อันเนื่องมาจากพระนามของพระยาเวห์ พระนางก็เสด็จมาทดสอบพระองค์ด้วยปัญหายุ่งยากต่างๆ การมาของพระนางนั้นมาพร้อมกับปัญหายุ่งยากต่างๆ อาจจะเป็นเพราะต้องการพิสูจน์ แต่พระนางไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ พระนางมาพร้อมกับข้าราชบริพารและทรัพย์สินมากมาย พระนางก็ทูลเรื่องในใจทุกประการต่อซาโลมอน พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่10ข้อ3 และซาโลมอนตรัสตอบปัญหาทุกข้อของพระนาง ไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นจากพระราชา ซึ่งพระองค์ทรงตอบพระนางไม่ได้ พี่น้องครับ เมื่อพระราชินีแห่งเชบาได้รับคำตอบ ได้มีประสบการณ์เห็นพระวิหาร เห็นพระราชวัง เห็นของเสวย เห็นข้าราชการของซาโลมอน พระนางยอมรับว่าสิ่งที่ได้ยินมานั้นยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งกับของจริงที่พระนางมีประสบการณ์ พี่น้องครับ พระพรของพระเจ้านำให้พระราชินีแห่งเชบาสรรเสริญพระเจ้า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่10ข้อ9 สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ผู้พอพระทัยในฝ่าพระบาท และทรงตั้งฝ่าพระบาทไว้บนบัลลังก์แห่งอิสราเอล เพราะพระยาเวห์ทรงรักอิสราเอลเป็นนิจ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้ฝ่าพระบาทเป็นพระราชา เพื่อฝ่าพระบาทจะทรงอำนวยความยุติธรรมและความชอบธรรม พี่น้องครับ ขอให้พระพรของพระเจ้านำให้ชีวิตของเราเป็นเหตุให้ผู้คนยกย่องสรรเสริญพระเจ้าแบบซาโลมอนนะครับ พระพรของพระเจ้าที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเรา แต่พระพรของพระเจ้าจะเป็นแสงสะท้อนออกไปผู้คนได้เห็นพระเมตตาคุณและความดีของพระเจ้า พี่น้องครับ พระพรที่พระเจ้ามอบให้ทุกอย่าง ความสามารถ ทรัพย์สิน และทรัพยากรต่างๆ หรือโอกาสที่มีในชีวิตล้วนมีจุดประสงค์ เพื่อให้พระนามของพระเจ้าได้รับการยกย่องมากกว่าชื่อของตัวเราเองครับ ขอให้ผู้คนจะเห็นความดีในเราเพื่อนำใจของพวกเขามาสู่พระเยซู ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงนั้นจะหยุดอยู่ที่เราครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมและความยุติธรรม ความดีทั้งหมดเป็นของพระองค์ เรายกย่องสรรเสริญพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรนานาประการที่พระองค์ทรงโปรดอวยพระพรให้กับเรา ขอทรงโปรดนำให้ชีวิตของเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยพระพรต่างๆนั้น เมื่อผู้คนเห็นเราเขาจะเห็นพระองค์ เมื่อผู้คนได้ยินได้ฟังและเห็นชีวิตของเราเขาจะสรรเสริญพระองค์ ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประทานพระพรมากมาย ขอทรงโปรดให้สิ่งที่เรามีนั้นจะทำให้เขามารู้จักกับพระองค์ ขอทรงโปรดนำรูปจักรที่ทั้งหมดที่เรามีจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ